เก้า เกมดังที่สาวกเกมรอคอย ที่โดนเลื่อนวางจำหน่ายในปีหน้า ก็เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดที่ทำให้เกมต่างๆมากมายก็ต้องเลื่อนแผนในการจำหน่ายออกไป อาจจะเป็นเพราะทีมพัฒนาไม่สามารถทำงานตามกำหนดการได้ หรืออาจจะเป็นเพราะปัญหาทางด้านเทคนิคที่อาจจะทำให้การพัฒนาเกมล่าช้า ซึ่งเกมเหล่านี้ก็เลื่อนการวางจำหน่ายไปเป็นปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง จะมีเกมอะไรบ้างนั้น ไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลย หนึ่ง Resident Evil Reverse ซึ่งสาวก Resident Evil จะต้องผิดหวังไป เพราะการเลื่อนวางจำหน่ายและมีกำหนดการวางขายในปี สองพันยี่สิบสอง โดยที่ยังไม่สามารถระบุเดือนได้ เกมออนไลน์ multiplayer สุดมันที่มาในรูปแบบใหม่ในการเล่นแบบ Deathmatch รวมเอาตัวละครในจักรวาล Resident Evil มาทั้งหมด โดยผู้พัฒนาเกมใช้สาเหตุที่ว่าต้องการให้เกมมีความลื่นไหลมากกว่าเดิมที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จึงทำให้การพัฒนาล่าช้า สอง Horizon Forbidden ซึ่งมีกำหนดการใหม่วางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรอคอย ซึ่งตัวเกมในภาคนี้จะนำเสนอในรูปแบบการเล่นใหม่ๆ เช่น การดำน้ำ ระบบปีนป่าย สถานที่ในการสำรวจใหม่ และการใช้อาวุธใหม่ๆ เหล่าศัตรูจักรกลรูปแบบใหม่ที่โหดขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงความสนุกเอาไว้ ตัวเกมจะลงใน พี เอส ห้า และยังไม่มั่นใจว่าจะลงในระบบ พี ซี ด้วยหรือไม่ และในภาคนี้ยังรองรับระบบคำบรรยายภาษาไทย ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันครับว่าจะแปลดีหรือไม่ สาม Dying Light สอง Stay Human เกมแอคชั่นแนว อาร์ พี จี ซึ่งผู้เล่นต้องออกสำรวจโลกกว้าง พร้อมกับการต่อสู้กับเชื้อไวรัสมรณะ ซึ่งตัวละครจะพัฒนาไปตามค่าประสบการณ์ อุปกรณ์ที่เรามี โดยทางทีมงานขอเวลาเพิ่มในการพัฒนาเกม ปรับแต่งตัวเกมให้มีความเสถียรมากขึ้น ซึ่งมีกำหนดการวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า สี่ Hogwarts Legacy ซึ่งมีการขอเลื่อนกำหนดการภายในปีหน้า โดยที่ยังไม่สามารถระบุเดือนได้ เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี บนโลกเปิดที่เต็มไปด้วยสถานการณ์มากมาย พร้อมกับแผนการเล่นใหม่ๆ ที่ได้ให้ผู้เล่นสำรวจ ซึ่งได้รับบทบาทเป็นนักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนฮอกวอตส์ โรงเรียนเวทมนต์ที่กุมเอากุญแจความลับในเรื่องราวต่างๆไว้ในเรื่อง ทั้งนี้เราจะสามารถเพิ่มทักษะเวทมนต์โดยการไปฝึกที่ต่างๆ และการอัพคาถา และนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ก็ต้องเลื่อนวางจำหน่ายไป โดยไม่มีกำหนดการ แต่คาดว่าจะอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง ห้า Diablo Immortal อีกหนึ่งเกม Action อาร์ พี จี ของค่าย Blizzard พ่อมดน้ำแข็ง และได้รับการทดสอบจากเหล่าเกมเมอร์ ตัวเกมพัฒนาต่อยอดเข้าถึงง่าย โดยในตอนนี้ทางทีมงานกำลังปรับปรุงในหลาย ๆ จุด เช่น ระบบเนื้อหา พี วี อี ในช่วงท้ายของเกม การสนับสนุน controller และเนื้อหา พี วี พี ซึ่งมันจะช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้เล่น โดยมีกำหนดการใหม่ไม่เกินครึ่งปีหน้า สองพันยี่สิบสอง หก The Outlast Trials เกมแนวจิตวิทยาสยองขวัญแบบ Company of ตัวเกมจะนำเสนอเนื้อเรื่องหลายปีก่อน ภาคหลักซึ่งจะเล่าถึงยุคสมัยสงครามเย็น คุณจำเป็นจะต้องเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ที่บริหารงานโดย Murkoff Corporation ให้ได้ ซึ่งสถานการณ์ที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยความอันตราย และกับดักที่ซ่อนอยู่มากมาย มีแผนวางจำหน่ายใหม่ในปี สองพั พันยี่สิบสอง เจ็ด Marvel Midnight Sun เป็นเกมแนววางแผน อาร์ พี จี ที่มีเนื้อหาอิงจากจักรวาล Marvel ที่ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละครได้ สามารถต่อสู้กับเหล่าฮีโร่ได้ ไม่ว่าจะเป็น The Avenger X-Men หรือตัวละครอื่นๆ บน เอ็ม ซี ยู สาเหตุเพราะทีมงานต้องการเวลาในการรังสรรค์ ส่วนเนื้อหาของเรื่องที่เพิ่มเข้ามาของภาพยนตร์ Cinematic พร้อมกับขัดเกลารายละเอียดอื่นๆ เพื่อให้ตัวเกมสมบูรณ์แบบมากขึ้น มีแผนวางจำหน่ายครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง แปด Shadow Warrior ทรี เกมแอคชั่นยิงไม่เลี้ยง ตัวเกมน่าสนุกนำเสนอในรูปแบบการเล่นที่รวดเร็วสะใจ อาจจะดูรุนแรงไปสักหน่อย gameplay ถูกพัฒนาต่อยอดให้มีความน่าสนใจ สนุกยิ่งกว่าเดิม มีระบบใหม่ๆ เพิ่มเข้ามา เช่น ระบบวิ่งบนกำแพง การใช้งาน Grappling Hook เพื่อให้การเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว เลื่อนการจำหน่ายโดยไม่มีกำหนด แต่คาดว่าอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง เก้า Scorn เป็นเกมผจญภัยสยองขวัญในรูปแบบมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง พัฒนาโดยทีมงานสุดอินดี้อย่าง อี ดี ดี Software จากประเทศเซอร์เบีย ตัวเกมได้ผสมผสานระหว่างแอคชั่นผจญภัย เดินหน้ายิงกับความสยองขวัญที่ระบบกราฟิกมีเอกลักษณ์อารมณ์เหมือนนั่งดูภาพยนตร์เอเลี่ยน ผู้ที่เล่นจะได้ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตประหลาด พร้อมกับอาวุธแปลกตามากมาย มีแผนวางจำหน่ายใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง และนี่ก็คือ เก้า เกมที่เลื่อนวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งมีใครรอคอยเกมไหนกันบ้าง ก็ช่วย Comment บอกด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องเลื่อนวางจำหน่ายไป เพราะว่าโรคโควิดนะครับผม อาจจะทำให้การพัฒนาเกมล่าช้า หรือการวางจำหน่ายล่าช้าไปบ้าง โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Comment Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ